แต่ของเฮาอยู่ใกล้ๆนี่มีอยู่สองอย่างตำรวจทหารผู้ใหญ่บ้านกำนันปลัดนายอำเภอ แต่ถ้ามักเป็นครูมีครูภาษาไทยเป็นอาจารย์ที่นี่พระอาจารย์แนะนำเด้อ หนึ่งเขามีเงินเดือนให้พร้อมเดี๋ยวนี้เพิ่นผู้ใดสิเรียน มหาวิทยาลัยเป็นอาจารย์เลยพวกนี้ไปสอนสายศาสนาและปรัชญาถ้าจบเอกนะ มี
ได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกร ประจำปีการศึกษา 2506 เหมือนกันบ้าง แตกต่างกันบ้าง จะสำเร็จเป้าหมายหรือไม่นั้น
ปักดำก่อนปักจังปักแดงครับ
ทุกท่านจะไหว้พระพร้อมกันเลยนะ
ภะคะวา พุทธังภะคะวัน โต ภะคะวะตา
ที่ปรึกษาและองค์อุปถัมภ์โรงเรียนพระปริยัติสามัญวัดประชานิยม กรานของกระทรวงศึกษาธิการ
เน
เดชารัตน์
สัก
คำไพ
ยานังนันเทวันตโนเอวังต
สามเณรพงศกรบุคำ
วังวิช โย อิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเส
สามเณรธวัชชัย เทพาโส
คะเน อภิเสเก
สามเณรรัชนนท์
สัพพ
ไม่ต้อง
มุ
พุ
รีบนะครับ
ภักด
ทธีานังอาคา
มาเลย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 
ปันโตป
สามเณรเมธาสิทธิ์อัญชัยศรี
โม ทะเตสุนาคาตัง
สามเณรเนติรัตน์
ค ลังสุป
อุไรรัตน์
ปาตังสุโหเชตังสุข
สามเณรปาราเมศยานเพิ่ม
โน สุโมโหโตจะสุเย
สามเณรวิรัต
มัจจา
คำโสภา
ริสุป ทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังป
สามเณรสิทธิวัฒน์อุบุตตะ สามเณรอนุชิตเชื้อคนแข็ง
ทาคินัง กัมมังปณิ
สามเณรกนกพัฒน์
ทิ เต ป
ขามแผ้ว
ทาคินาปทาคินานิกาตว
สามเณรกมลเทพ พันโก
นรพันทันเต
สามเณรเกษฎาพรมนชื่น
ป ทาคิเน ชยันโต
สามเณรนพรัตน์
โพ ธิยาโม
จันทสดาภิรมย์
เร สัง
สามเณรธนาพลชัยแสง
นันทิวันตโน
สามเณรนพคุณชูญาติ
เอ วังต วังวิชโย
สามเณรทิติวุฒิ
โห
พรหมภิรมย์
หิชยาสุชยมังคะเล
และสามเณรเทพพิทักษ์ วัฒน
อ ปรา ลังเกสีเสปะทะ
พระครูโสติธรรมโส
ปะปาตังสุโห
พระบุญเอียง
ตังสุข
ภูกฐิน
โนสุโมโหโต ยกัมมังวาจากัมมังปะทาขินังเตปะทาขินาปะทาขิ นิกาตวา
ในฐานิสโร การสมัย พระนิธิกรจันทโสภโน จันเพชร พระภานุพงศ์สุนทรธรรมโม สุทธิบุตร และพระภาคินธรรมวิริโย ภูหงชัย
บัตรและปัจฉิมนิเทศประจำปีการศึกษา 2500
ไปมุ่งไปสิ่งที่ท่านคิดว่าท่านสู้
เอาไว้เดี๋ยวล็อกคนไทยเนาะ